ต้องขอบคุณน้ำใจที่มาช่วยล้างบ้านไม่พอเจอทรัพย์สินมีค่าก็เก็บคืนเจ้าของอ่ะ โอ้โหเป็นคนดีจริงๆนะคะเราเชื่อว่าหลายๆ ครั้งที่เราติดตามข่าวสารเนาะหรือคำบอกเล่าต่างๆของอยู่ของมันดีๆยังโดนขโมยเลยอันนี้แบบไปเจอนะคะสภาพก็คือน้ำพัดพาน้ำท่วมอ่ะเราเป็นทองเป็นเงินนะคะปรากฏว่ากู้ภัยหรือว่าอาสาสมัครเก็บคืนเจ้าของหมดเลยนะคะไม่ได้เม้มอะไรไว้เลยอะค่ะ เป็นแถวแม่สายเชียงรายนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยว่าคลิปนี้ถูกบันทึกมาแล้วก็เป็นการล้างทองล้างเงินแล้วก็คืนโอ้มีหลายอย่างนะคะ นะเจอในห้องนอนของบ้านเลขที่225สร้อยคอ1บาทแหวนทองคำล้อมเพชรหนัก50สตางค์อย่างเงี้ยพระเครื่องจำนวนหนึ่งแล้วก็เงินสดมูลค่าทรัพย์สิน120,000นะคะ ทั้งหมดส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยซึ่งเจ้าของบ้านดีใจมากเลยอะค่ะเพราะคิดว่าถูกน้ำพัดหายไปแล้วสมบัติหายไปพร้อมน้ำแบบนี้เป็นบ้านเหมืองแดงนะคะอยู่หมู่2ค่ะโอ้เห็นบอกว่ามีพระด้วยนะคะพร้อมสร้อยหนัก3บาทแล้วก็เหรียญครูบาชุ่มปี52ด้วย ขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเป็นเรื่องราวของปลัดวรชัยนะคะที่เล่าให้ฟังนะคะส่งคืนเจ้าของหมดแล้วทีนี้ไปที่ตลาดสายลมจอยกันบ้าง อยู่ตรงชายแดนแม่สายเนี่ยแหละค่ะ ท่วมแล้วลดแล้วท่วมแล้วลดแล้วท่วมอีกลดอีกท่วมซ้ำซากว่าอย่างนั้น7รอบค่ะแทบหมดเนื้อหมดตัวล่าสุดรอบที่8เมื่อวันที่10กันยาที่ผ่านมานี่ผ่านมา20กว่าวันแล้ว ดินโคลนก็อย่างที่เห็นแล้วค่ะออกไม่หมดสักทีเมื่อวานนี้ทหารฝ่ายปกครองจิตอาสาประชาชนและพ่อพ่อแม่แม่นะคะช่วยกันทำความสะอาด หวังว่าจะกลับมาเปิดได้อีกครั้งในหน้าหนาวเพราะว่าเป็นฤดูท่องเที่ยวพอดีนะคะ
ขอให้นะเคลียร์พื้นที่ได้ไวๆแล้วกันนะ